น้องแม่ค่อยต้มหน่อไม้ด้วยนี่ ต้มหน่อไม้ไล่ นี่น่ะ นั่นละแกงพี่น้องเลย ต้มหน่อไม้ไล่เลยเตรียมแกงได้ป่ะนี่ฟดออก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  เอาน้ำเสือซะก่อนอิดน้ำแกงหน่อไม้ค่ะวะเนาะ
เออ
อ๋อน้ำข้าวเบือเนาะของห้องนี้เนาะแม่เนาะ
อืม เออคุณจะนาง
น้ำข้าวเบือเนาะโอ้ ตำคือเดี๋ยวก็อย่านางเนาะ โอ้เบิ่งไงเบิ่งไง โอ้เตรียมแกงพี่น้องกันบ้านนี้ ได้ผักอีออมผักอีออมภาษาเขมรภาษาบ้านเรากับผักพวกแม่
สังเง
ผักสะแงงนะครับ หลังจากแม่ค่อยไปเย็นน้ำมันออกละ ที่น้ำมันออกละ ที่น้ำมันออกได้บาทนี่ โอ้เราโกนเขาเบื่อได้เนาะ โกนเขาเบื่อโอ้ แก้วก็ตามเสื้อเดียวแล้วบ่แม่
ตื้อละ
ปึ๊บ ตักขึ้นไป ตึ๊บแกงหน่อไม้ แต่มื้อนี้เรามีเสือปลาแดะเนาะมีเสือปลาแดะครับ แต่คำเราได้ปลาแห้งปลาเผื่อกระเสือได้ครับ
ปลาแห้งบ่
ครับ
บ่มี
บ่มีก็มีเสือครับมีเป็นฮะ แซ่บคือเก่าฝีมือแม่ นี่
ออกมาพิสูจน์
ครับ เอาน้ำสื่อผมได้ป่ะเอาน้ำสื่อ อ้าวน้ำโอ้ยสูตรขนาดนั้นครับ บ้ามึงเนี่ยพี่น้องเฮ้ย โอ้ยสวยสีหม้อแม่คอยพี่น้องเอ้ย โอ้นี่มันพอหรือเปล่า น้ำเอาค้างเลยบ่อันเดียว
ปะปรุงก่อน
ปรุงด้วยเนาะ
ไม่ทันได้เสือชูรสไม่ทันได้เสือ
เอาเพื่อแน่ไหมเราไปเอาเพื่อ
ไปเอา
แน่ สูรสน้ำปลา
มันจะน้ำปลา
มาไปเอาเพื่อเอามาเฮ้อได้นี่สูรสน้ำปลาเกลือ เกลือซื่อ จักจักเสื้อลงไป เชฟสะอาดครับวันนี้เชฟสะอาดน้ำปลาฟึบ ปึ๊บทั้งน้ำปลาทั้งเกลือ ขาดไม่ได้คือแป้งโนพี่น้อง แป้งโนแป้งโน เสือน้อยแซ่บน้อยเสือหลายแซ่บหลาย หูเพื่อหูมัน <laughs> นี่แหละครับ โอ้ยหอมเด้ แกงอีกประมาณจักนาทีนี่แม่
เก่งๆ30 นาที
30 นาทีพุ่นนะ ว่าง25 นาทีนี่ไม่ได้ป่ะ
ประมาณนั้นล่ะ ถ้าเขาจะก่อนมันฟดอย่าง
มาค่อยเราค้างท่านได้บ่านี่
ทิมพักสื่อ
นะพี่น้อง วันนี้แกงแล้ววันนี้ เขาต้องเปิดแก๊สก่อนบ่
เออ
แกงมาเนี่ยพี่น้องโอ้ ตั้งไฟหลังจากที่ นี่ครับหลังจากที่เอาข้าวเบือ เอายานางซื้อเรียบร้อยกับตั้งไฟครับ ตั้งไฟได้ป่ะนี่ประมาณจะ สักครู่นะครับกะว่า หน่อไม้เครื่องมันสุกกับโป้งครับป่ะนี้ นี่ครับพี่น้องแม่ค่อย เอา มาอุแกะ แกะมาอุเฮือแล้วกัน ค่อยกระสือเลยได้ป่ะนี่ ซื้อมาอุไปเมิดพี่น้องเอ้ย กำลังฟดออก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 
โซนเนี่ย ตะลุนนะตัว
ขลุ่นนะพี่น้องเอ้ย
คน
ขลุ่นคือคนพี่น้อง ขลุ่นย่านข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อ พี่น้องไทยลาวพี่น้องไทยไทยก็ ฟังไม่ออกก็มีเป็นเพอ อันนี้เว้าภาษาผู้ไทย แกงหน่อไม้แบบสูตรมิเสือประเดะ สูตรใหญ่สะอาดเชฟสะอาดมาเนี่ย เอาทายจักหน่อยพี่น้องมันยังสุก
เจ็บกระทะเหล็ก
เซฟไปก่อนแม่
เจ็บกระทะเหล็ก
กระทะเล็กบ่ โอ้ เซฟกระทะซอสเนาะ
โซน
เซฟกระทะซอสกินกล้วย เอาขอบคุณอีแม่ครับเฮ็ดให้กินให้ลูกกิน
คุยกับบักอันเนี้ย
โอ้บักเอานี้เนาะ
นั่นยายพี่น้อง
อ๋อครับครับ มันฟดพี่น้องเอ้ย มันฟดคือมันเดือดนะครับ ภาษาอีสานนะมันฟดนะครับ ภาษาผู้ไทยกับมันฟดนะมันฟดแล้วนะ มันฟดคือมันเดือดนะครับมันเดือด ฟดออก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 กับปล่อยมันไว้นี่เนาะ
ปล่อยมาจ้ะ
ไปละ
ไปแห้งๆไหม
หืม
อย่าไปอ่อนไร
แม่นบอกเอ้าแต่ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ไป
เป็นแต่แซ่บถ้าได้นี่เบิ่งเนี่ย แม่เขาเอ็ดไฟแห้งๆสงสัยเราเยอะกินข้าวละ
นี่แหละ
โอ้ยแกงหน่อไม้สไตล์
เลยไปอ่อน
ผู้ไทยพี่น้องเอ้ย อ้าว
ไปเงินจังน้อย